สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มากลางสายฝนเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่มากระทบจิตใจเราอย่างรุนแรง ความเสียใจ ความผิดหวัง หรือความคาดหวังอะไรก็แล้วแต่ มันก็เหมือนกับสายฝนถูกไหมคะ มันก็เหมือนกับฝน เสียงฟ้า ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าแลบ ทำให้เราตาของเราได้เห็น หูของเราได้ยินและกระทบ ทำให้เราเกิดความหวาดกลัว ทำให้เราเกิดความระแวง ทำให้เราเกิดความวิตก เกิดความทุกข์ มากมาย มันก็เหมือนสายฝน ที่ตกลงมา บางครั้งตกลงมาถึงกับน้ำท่วม ก็ทำให้เกิดความรุนแรง ทำให้เกิดความเสียหาย ทำให้เราต้องแบบบาดเจ็บ และสิ่งที่เราต้องทำตามมาก็คือการเยียวยารักษา อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย มองดูก็ยังเหลือตัวเรา ทำไมคะ ในกระจก มีใครอยู่ในกระจกใบนั้น ตัวฉันเอง และหัวใจของฉันเอง หัวใจที่มันอาจจะยังฟื้นฟูไม่เต็มที่ แต่ก็ยังมีพลังใจที่เข้มแข็ง เพราะว่ามีตัวเรา มีพลังใจขึ้นมา แต่แววตาเราก็อาจจะยังเศร้า ยังวิตกกังวลอยู่ ก็ยังต้องใช้เวลา วันนี้ฟ้าครึ้ม วันนี้ฝนตก วันนี้เราเป็นคนที่ไม่ใช่ เราเป็นคนที่ไม่ถูกเลือก เราเป็นคนที่แข็งกระด้างสำหรับเขา หรือเราเป็นคนที่ทำให้เขาไม่มีความสุข เพราะอะไร เพราะความรักของเรา เราเป็นคนรักเขาด้วยความจริงใจ แล้วก็ยังเป็นคนอย่างนี้อยู่ เวลาเรารักใคร เราชอบแบบทุ่มเท เราชอบแบบอยากให้เขามีความสุข อยากให้เขาเจริญเติบโตไปข้างหน้า เราชอบวางแผน เราชอบแบบ เฮ้ย ช่วยเหลือร่วมมือกัน ซึ่งเราอาจจะดูเป็นผู้นำมากเกินไป มันก็ไม่ใช่สิ่งดี บางครั้ง เราก็ต้องแบบแสดงให้เขาอยากให้ความช่วยเหลือเราบ้าง แต่ด้วยเราเป็นลักษณะความเป็นผู้นำชอบให้ แล้วเราก็แบบเมตตากรุณา มันก็ไม่แปลกที่แบบแต่ละคนจะมีจิตใจที่ไม่เหมือนกัน วันหนึ่งเขาก็อาจจะเข้าใจเรา ถึงวันนี้เขาไม่เข้าใจ ความเป็นมิตรภาพ ความรัก ความทรงจำก็ยังอยู่ในใจของเราตลอดไป ความรักไม่มีวันหายไปนะ เพียงแต่ว่า ถ้าเขาบอกว่าเราไม่ใช่ ก็คือเราก็ไม่ได้เดินเคียงคู่กันไป ถูกไหมคะ แต่เรายังมีความรัก ความทรงจำที่ดี อยู่ในความทรงจำ อยู่ในหัวใจของเราเสมอ วันนี้ฝนตก ฟ้าหลังฝน สักวันก็คงจะดีขึ้น ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ เป็นพลังใจส่งกำลังใจให้กัน ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดี ความรักเป็นสิ่งที่ดีสวยงาม บางครั้งมีทุกข์มีสุข ก็ยังถือว่า ความรักก็คือความรัก ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงได้อะ กดหัวใจ กดติดตาม ให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย